ได้ค่ะ Mazda คันนี้กับ Mazda สองซีดานสี่ประตูค่ะ หนึ่งจุดสาม Skyactiv ค่ะ ตัว High Plus Airbag เอ บี เอส มีปี สิบเจ็ด Auto Safety ค่ะ พัดมีมาให้ ราคาคันนี้เปิดประมูลเริ่มต้นที่ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แสนห้าเรเชิญค่ะหนึ่งท่าน
ออนไลน์เปิดราคาและแข่งขันสู้ไปแล้วค่ะในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ราคาออนไลน์สู้ต่อสี่พัน
เปลี่ยน
หกพัน นั่นละหกแปดหนึ่งหกแปดราคาแบ่งขายหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทออนไลน์สองพันที่นั่นละหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่ง
เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสองสี่พันราคาออนไลน์หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดแปดแปดศูนย์นั่นละสามแปดหมื่นบาทสามแปดสามแปดหมื่นนับหนึ่ง
นับสองออนไลน์ค่ะ เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
หนึ่งแสนแปดหมื่นนับสองหนึ่งบาทสองราคาออนไลน์สามแปดหมื่นสองพันหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่ง
นับสองออนไลน์ค่ะ น้ำหนึ่ง
หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสี่พันนั่นละหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันออนไลน์หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
นับสอง เปลี่ยนค่ะ น้ำหนึ่ง
หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันนับสองหนึ่งเก้าศูนย์ออนไลน์เก้าสองเก้าสี่นั่นละหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์เก้าแปดนั่นละหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทแสนเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
ออนไลน์ค่ะเปลี่ยนค่ะ น้ำหนึ่งออนไลน์ค่ะ
หนึ่งเก้าแปดสองแสนออนไลน์สองแสนบาทสู้ได้ต่ำได้สองแสนบาทสองแสนบาทสองพันสองแสนสองพันบาทสองแสนสองพันบาทนับหนึ่งสี่พันหน้าลานสองแสนหกพันบาทสองแสนหกพันบาทนับหนึ่ง
เปลี่ยนค่ะ น้ำหนึ่งออนไลน์ค่ะ
สองแสนหกพันแปดพันราคาออนไลน์สองแสนแปดพันสองแสนหนึ่งหมื่นบาทสองแสนหนึ่งหมื่นบาทสองแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
สองแสนหนึ่งหมื่นนับสอง
นับสอง
สองแสนหนึ่งหมื่นบาทออนไลน์ค่ะมีมากกว่ากดสู้สองพัน
ออนไลน์ค่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนับสอง
นับสอง
สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทออนไลน์มีมากกว่ากดสู้สี่พันค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
น้ำหนึ่งออนไลน์ค่ะ
หกพันขยับราคาสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดพันสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองแสนสองหมื่นบาทสองแสนสองหมื่นบาทสองแสนสองหมื่นนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
สองแสนสองหมื่นนับสองสองแสนสองหมื่นบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด
นับสอง ออนไลน์ค่ะ
สองพันค่ะสู้ต่อตามราคาได้บิดละ สองพัน บาทกดไว้ไม่เสียโอกาสค่ะสองแสนสองหมื่นสองพันบาทสองแสนสองหมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
สองแสนสองหมื่นสองพันบาทนับสอง
นับสอง
สองแสนสองหมื่นสองพันบาทออนไลน์สามศูนย์ศูนย์สองห้าหากมีมากกว่ากดสู้แข่งขันราคาได้สองแสนสองหมื่นสองพันบาทราคาที่ลูกค้าทางออนไลน์สองแสนสองหมื่นสองพันบาทค่ะ นับ สามขายค่ะ
ตลกขายที่ราคา สองแสนสองหมื่นสองพัน บาทค่ะออนไลน์ได้ไป สามจุดศูนย์สองห้า สามจุดศูนย์สองห้า ประมูลได้ไป สองแสนสองหมื่นสองพัน บาท ขอบพระคุณนะคะ